สบายดีเด้อจ้าพี่น้องทักทายสบายดีเด้อจ้ามื้อนี้เขามาสวนอยู่บ้านหลังใหม่
สบาย ผักบุ้งขึ้นมางาม ผักบุ้ง ไอ้เหี้ยผักบุ้ง
มื้อนี้สิมาตัดเอาลำหญ้าออกเมื่อเนบเมื่อปลูกอยู่แคมป์ของอยู่สวนของพี่น้องเอ้ย ฮะ มันออกสติกเกอร์ออกมากับ พี่สายโอ้ยสบายดีป่าลุงน้องมะนาว
สบายดีถูกหรือแพงต้องสีส้มไว้ก่อน
<laughs> สีเสือเพิ่นนะ
ทรงผม
มีผู้ซอยพี่น้องเอ้ย
ทรงผมคือนักร้องครับวะ
มีผู้ซอยมื้อนี้
คือนักร้องมันลำซิ่งครับวะทรงผม
ให้ไอรอนเกี่ยวเอาหญ้าซะก่อนเกี่ยวแล้วเราก็จะตัดเอาลำมัน
เกี่ยวหลายเติบเลย
ตัดเอาลำมัน
นี่เกี่ยวหญ้าพี่น้องมาสิเกี่ยวหญ้าให้เบิ่ง
ตัดเอาลำมันไปเน็บ
อันนี้หญ้าบ่ได้ปลูกอันนี้หญ้าเกิดเองอัน
อีพ่อบ่เปิดน้ำใส่เนาะมันตายตัวเขาเกี่ยวออกนะ
หญ้าพันธุ์เลยนี่ งัวกินดีคือหยังหญ้า
งามได้ไอรอนเอาไปปลูกก็จะว่าคัก
ฮะ ง่ายก็เอาไปที่จะเงาน่ะลุกไปโลดนี่ลุก
เนาะ งามเนาะ
นี่จะลุกขึ้นไปทำไม
คือหญ้าอัน
นี่
ลกแล้วเฮาก็ไปแบ่งค่ะเด้
ต้องก้นเอาแล้วเอาเสียมมาก้น
เฮาก็ไปแบ่งเป็นเห็นบ่ไอ้บางเราปลูกเป็นต้นเป็นต้น
เดี๋ยวเอาเสียมมาเสียบง่ามมันก็นี่มันโอ้ยปลูกเหรอวะ
นี่
มันใส่เซ็กซี่ครับนี่ มารองเท้าเซ็กซี่มาใส่บ่
โอ้ไอรอนเราเกี่ยวอันเนี้ย เฮาก็สิตัดเอาลำมันบัดนี้ใช้ผ้าเด้
ตัดเอาลำเลย พูดผ้าอยู่พูด ที่ควร
เฮาก็สิไปปลูกอยู่สั้นตัวทางเทิงนะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องอย่างงามพี่น้องเอ้ย ให้อาหม้อกินมันจะหม้อทำสิกินสินะ
เฮาอันสิเน็บไปโลดเอาเครือยังอันนี้น่ะ
อันยังก็ต้นนี้นะ
หญ้าหวานเตี่ยน
หญ้าหวานบ่นี่แตกต่างกับหญ้าอ้อยเนาะใบมันจะออก
คือใบเตย
ใบมันจะออกจางๆเป็นแบบคือพาวีนี่ ถ้าหมวก เดนอสแคท สวยงามพี่น้องหญ้านะไม่ใช่คน
บ้า
<laughs>
เรียกว่าย่องคน
เดี๋ยวพ่อใหญ่เราจะอ้าวนึกว่าจะส้มกันไปเป็นย่องหญ้าเซยสิ
ย่องหยาเชยเลย
นี่น้องดาวมาเกี่ยวมาเกี่ยว หญ้า เกี่ยวหญ้าให้งัวทุกคน ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันมาทำมาหากินกับน้องดาว บอลลอนชาแนลวันนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าคือการเปลี่ยนคิวกันเกี่ยว ลากเอาเลย
เปลี่ยนคิวกันเป็นตะกร้อ
ช่วยกันมาทำมาหากินกับ พี่ชายกับน้องสาว ดาวเอ้ยดาวเอ้ยหัวหน้าเอ้ย มานี้เร็ว ว่ากระเป๋าก็ได้ กระเป๋ากับสะพาย
กระเป๋ากระบไดโปดนะ
มันต้องเปิดดอกกระเป๋าเงินล้านเดียวเงินล้านหายนะ
กระเป๋าเงินล้านล้านกีบ
ล้านกีบ
ล้านกีบกับคะแนนมันมีค่ะ
กระเป๋าเงินล้านนะท่านผู้ชม
ล้านกีบกับบ่มีนะตอนนี้
ล้านกีบหรือว่าล้านดง
ข้างหน้าเด้
ไม่ใช่ล้านบาทนะทุกคนเลย
ตัดเอาเบิดแล้วเนาะ
อันนี้ก๊อกน้ำบาดาลพี่น้อง ก๊อกน้ำบาดาลสำหรับใส่ในครอบเอ้ยรวบๆเข้าไปเลย รวบเข้าไปเลย หญ้านี่คือใบเตยเนาะ ผักบุ้งมันก็กินติงัวนี่กินเบิดแหละ คือใส่อันอยู่ในหันนะ อยู่ในสวนเฮาน่ะ แต่อันต้นอัน หยังวะ ต้นอันนั้นนะ ลิ้นมังกรมันก็ยังกินจนเหี่ยนเบิด ปลูกไว้อยู่ในสวนน่ะกินเสย มุมสูงซะ มุมสูงได้เห็นกองดาบ เพื่อนเอาเหลื่อมก็บ่ได้มาเปิดเนาะ บ่ค่อยได้มาอยู่กับเราก็ได้ เก่าเห็นเมียแต่เก่าเห็น
เอาเบิด
เมียเรามาเปิดอยู่ที่นี่
เกลือกเอาเบิด
ลาวเอา กินเบิดแหละพวกนี้กินเบิดหญ้าพี่น้องทั้งนี้แห้งยาวทั้งบ่เอาเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็สิเอาอยู่เดี๋ยวนี้ตัดเอาอยู่น่ะกำลังปรุง จักทิศแล้วว่าที่ว่าบ่ได้ปานนั้นบ่ได้ตัดเนี่ย
ถึงเติบเลยเด้
น่ะต้นตาลเดียวพี่น้องยืนอยู่ผู้ต้นตาลเดียวแต่สมัยใดแหละแต่สมัยปู่พุ่นแหละเกิดมาก็เห็นโลดท่านผู้ชม ต้นตาลมูลต้นตาลคุกเข่าได้แท้ๆนะ
กระสอบเฮาผมบ่ได้เอามานำจ้ะ
แต่สมัยใด
โตมันสั่นเฮาก็
แต่สมัยคุณปู่คุณย่า
ว่าโตมันสั่นเฮาก็หยัดใส่กระสอบ
บ่ได้เอาแล้ว เอานั่นก็ได้หุบหอบเอานี่มีบ่
กระสอบพอบ่เก็บ
เศษผ้าหยังก็ได้
หากเห็นอยู่กระสอบหาอันหนึ่ง
เศษ ผ้าหยังก็ได้ บีกไว้ก่อนบ่วะ บีกมังได้ป่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ็ด เดี๋ยวยอดมันแล้วก็ไปปลูกเอากิ่งเอางามัน
มันมานะลูกลงมาสวน
ไปเสียบปลูกอยู่ตะพังโค้งสวนบ้านสวนหน้าบ้านสวนนา วิ่งไปฟัง ปลูก
ข้าวเช้ายังเหมือนกิน
เอาข้าวยังไปกินเอางานก่อนครับผู้ชม
ก็มีโมงแต่โมงแต่โมงไป
กินกาแฟแก้วนึงกินขันกาแฟดำอยู่บ่
แล้วเดี๋ยว
มีเงินนั่นครับบาท
เอาไปดีเอาทำอะไร
เอาเอา ตัดเอาลำมันเอาเอาลำ
โอ้ย จะ
แค่นี้
เอาออกมาสอบอยู่ผมอยู่ตัวเลย
นี่ตัดเอาลำสองเอาอะไรมันมียอดมันก็สองมันเลยได้
ถ้าสอบบ่แล้วกะบ่แล้วกะลงเน็ตเนาะลงเน็ตตอนแบบตะเวนที่ตกดินนะอยู่งานได้
นี่ได้ นี่ได้นี่เนาะ
เดี๋ยวก็
นี่นะนี่ครับนี่ สอบยอดสอบยอด
ตัดเอาแบบ ให้มันพอไปเลย
นี่อะไรนี่มุ้งเรื่องมั้ง
เออ
มุ้งเรื่องอะไรบ้างมุ้งเรื่องนะ
เออทำตรงกันนะ
เพื่อชีวิต เนี่ยให้มะนาวเป็นผู้บอก ฮะ ใ
ใส่ว่าสั่ง
ช้ว่าสั่งเขา กลับไปเว้ากับเขาตอนใด
ใส่ว่าสั่งแต่เลิกจากเขา
โอ้ยน้องมะนาวก็ร้องเพลงใช้ว่าสั่งเขาก็เป็น เพลงเพื่อชีวิตลุงร่อนบ่มา มะนาวก็สิร้องได้วะ
บ่เก็บกระสอบใหญ่มานำเนาะ กระสอบใหญ่ๆเฮานะ
โอ้ ร้องเพลงก็เป็น ใครก็ลุงร่อนตัวร้องเพลงนี่ก็ยังบ่จบ บ่ได้ฮอดท่อนหนึ่งซ้ำ โอ้ย มะนาว เก่งเก่ง
บ่แม่นอ้ายนั่นย่านเมียบ่
เออ
เมียอ้ายมาก็มี
เมียอ้ายมา เมียอ้ายมาน้องเอ้ย ให้น้องหยับไกล หยับไปได้เลย อะไร โอ้ย เมียอ้ายมาก็ร้องเป็น เออ อ้าว ล่ม โอเคเด้อทุกคน โอเค เดี๋ยวให้เจ้าของคลิปตัดก็แล้วกัน ใช้เลยตัวบีบอ่ะ ซ้ำเด้อ ซ้ำกล่องเด้อ เออ น่ะ มี ซ้ำเด้อ จะไปชูนได้ นับหรือวะ เออ นับเลย ต้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวกดทางอื่นก็บ่นับ
นี่ที่เฮาจ่งไว้ให้มันยาวๆ เป็นประโยชน์กับยามนี่แหละจ้า
เออ คือจะเป็นเอาไปปลูก หรือว่ามันมีประโยชน์ มันยาวเลย มีประโยชน์
หญ้าพันธุ์อ้อยอันนี้พี่น้องเอ้ย แบบอ้อยเลย
เหมือนอ้อยเป๊ะเลยแหละ
เป็นลำแบบอ้อยเลยจ้า
เออ โอเค เห็นแจ้งดี
จะได้นั่งตัด ตัดแบบจ้ำๆ ไปเลย แล้วมันก็สิแตกขึ้นมาใหม่
เสียบ เสียบรถบอกว่าต้องขุด
เสียบเลย เพราะว่ามันดินมันยังเปียกอยู่เด้
ยังเปียก เสียบ
เขาก็ตัดเป็นลำเป็นลำแล้วก็เสียบเลย อาหารน้องงัวของเรา
ยังกระปลูกเนาะสมุน
แถวบ้านเฮานะ หญ้าบ่มีโอกาสโป่งเลยได้พี่น้องเอ้ย
บ่มีเลย
หญ้าคันนาก็เป็นอึด
มันก็เป็นมะนาว
เพราะว่าคนเลี้ยงงัว มันบ่เห็นมะนาวบ่ลูก
เกี่ยวน้ำเขาได้ปลูกอยู่น้ำมาน้ำมาน้ำมา
เราบ้าละปลา
เกี่ยวข้าวก็นั่นอยู่ดอก เฮาก็สิปลูกกินหญ้ากินเฟือง กินตอเฟือง แต่ว่าข้าวเฮายังหากระถอก ยังคันเราเกี่ยว
ไม่ ไม่เบา
โอ้ย ระวังมันจะเสียบตานะ หนูนะ เออ ตัวนั้นก็ปาซะก่อน ตัวนี้ก็เฮาก็ไปซ่อม เออ เอาแบบนี้ก็ได้ เอาไปซ่อมเอายอดอยู่ในตัวเลย
ไปเบิดนี่ เฮาก็ไปซ่อม
เอาไปซ่อมให้งัวกินอยู่พู้น แจ๋วเลย เออ มันแล้วมันป่งบ่ตัดจำๆ อย่างนี้นะ
นี่เด้ นี่เด้
เออ ปลาชะยอดตัวนั้นมันเป็นอันนั้นมัน เพราะมันสังเคราะห์แสงอะนะ เออ จะคืออ้อย จะคือลำกระพางไปนั่นเนาะ ลำพางที่เคยปลูกนะ พืชลำพางก็แม่นปลูกเพราะได้ยำกินนี่แม่นน่ะ มันบ่มีเนาะ บ่มีแนวมัน
พอ
โอเค
เบิดแล้วเหงานี่
ตัวใดบ้านนี่